ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แอฟเผยความประทับใจน้องปีใหม่รอแม่ทำงานทำอะไรบ้าง มารับบทบาทเป็นพิธีกรหน้าใหม่เป็นที่เรียบร้อย สำหรับแอฟทักษอร แถมม้าอรนภาในรายการสามแซ่บ มีพิธีกรร่วม ชมพู่อารยา และกาละแมร์พัชรศรี ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดี ต่างพากันชมในความสามารถของแม่แอฟ เมื่ออยู่ในบทบาทพิธีกร การวางตัวที่ดี แถมยังได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ในตัวแม่แอฟที่แม่แอฟไม่เคยได้ทำ หรือบางชุดที่ไม่เคยใส่ ล่าสุดแม่แอฟได้โพสต์ภาพความประทับใจในตัวลูกสาวน้องปีใหม่ เมื่อติดตามมาทำงานกับคุณแม่ แถมยังช่วยพี่ๆทำงานอีกด้วย โดยระบุข้อความว่า เด็กดีขอมาดูแม่ทำงาน ดูแม่ไม่คลาดสายตา ติดขอบเวที เขียนคิ้ว และนั่งสเก็ตรูปแม่ ขอบคุณนะคะลูกน้อย แฮชแท็กสามแซ่บ ซี อาร์ แอท โพลีพลัส อันเดอร์สกอร์แจ๊บ อันเดอร์สกอร์ไฮ